สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้คุณวิจะมาสอนวรรณคดีนะคะ เรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการอ่านบทอาขยานหรือการท่องคำประพันธ์หรือการเว้นวรรคคำประพันธ์ไป ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องเต็มเลยว่าพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครที่ เป็นบทเนื้อหาที่เราได้เรียนในหนังสือนั้นนะคะ มีลักษณะหรือเป็นมีเนื้อเรื่องย่อว่ายังไงไปดู นะคะ อันดับแรกเลยมารู้ก่อน พระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาคร คนที่แต่งหรือผู้แต่งก็คือสุนทรภู่ นะคะ สุนทรภู่เนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญทางวรรณคดีไทยนะคะ เราถือว่าสุนทรภู่เนี่ยเป็นกวีเอกของไทย และเป็นกวีเอกของโลกด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ท่านได้รับก็คือพระสุนทรหาร ตัวละครสำคัญในเรื่องมาดูเลย ข้อที่หนึ่งตัวละครแรกก็คือสุดสาคร เป็นตัวละครเอกของเรื่องเลย เป็นตัวนำเรื่องนะคะ สอง พระโยคีหรือพระฤาษีนะคะ เป็น พระฤาษีหรือเป็นโยคีที่ช่วยพระอภัยมณีและนางเงือกนะคะ ก่อนที่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ย จะหนีหายไป เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณได้เคยส่งเนื้อหาให้เราได้เรียนแล้วว่า ก่อนที่จะเป็นตอนที่เราเรียนเนี่ยนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเคยลักพาตัวพระอภัยมณีไป ส่วนนางเงือกเนี่ยกับครอบครัวของเขาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ช่วยให้พระอภัยมณีเนี่ยหนีรอดจาก นางผีเสื้อสมุทรมานะคะ แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนี่แหละ แต่ด้วยเหตุที่ ทำให้พระอภัยมณีเนี่ยต้องเดินทางกลับบ้านเมืองนะคะ จึงทิ้ง นางเงือกไว้อยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแต่เพียงลำพัง สาม นางเงือกค่ะ ซึ่งเป็นแม่ของสุดสาคร สี่ ม้านิลมังกร ม้านิลมังกรเนี่ยเป็นลักษณะ ครึ่งมังกรครึ่งม้านะคะ ซึ่งตัวละครเอกก็คือเขาเป็นลักษณะก็คือเป็นพาหนะของสุดสาคร เป็นพาหนะคู่ใจเลย ข้อห้า ชีเปลือย ชีเปลือยเป็นใครเดี๋ยวในเรื่องเรามาดูกัน ข้อหก พระอภัยมณีนะคะ เป็นพระราชบิดาของสุดสาครนั่นแหละ หรือเป็นพ่อของสุดสาครนั่นนะคะ ลักษณะการแต่ง ลักษณะการแต่งคืออะไร หมายถึงการแต่งลักษณะเรื่องของเขาเนี่ยแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดไหนนะคะ พระอภัยมณีทั้งเรื่องเนี่ยแต่งด้วยกลอน ลักษณะก็คือจะเป็นกลอนนิทาน คือเป็นลักษณะของการเล่าเรื่องแบบนิทาน เนื้อเรื่องและสาระสำคัญทั้งหมดเลย กล่าวถึงการผจญภัยของสุดสาครกับม้านิลมังกร ที่ออกเดินทางตามหาพระบิดาก็คือพระอภัยมณีแหละ จนกระทั่งได้พบชีเปลือย และชีเปลือยเองเนี่ยก็หลอกนะคะ หลอกและผลักสุดสาครเนี่ยตกลงไปยังหุบเหวเพื่อชิงเอาของวิเศษจากสุดสาครไป เรื่องย่อเนื้อหาทั้งหมดที่ครูจะสรุปต่อไปนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่เล่าแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เอาไปตอบคำถามในการทำแบบฝึกหัดนะลูกอ่ะ แรกเริ่มเลย เนื้อเรื่องเนี่ยในหนังสือเขากล่าวถึงนางเงือกก่อน เขาบอกว่านางเงือกเนี่ยเป็นเมียพระอภัยมณี ซึ่งตอนนี้เนี่ยนางตั้งท้องได้สิบเดือน นางอาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแต่เพียงลำพังนะคะ ด้วยชีวิตของนางเนี่ยตั้งท้องแล้วสามีก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ จวนจะคลอดแล้ว ก็ทำให้ตัวนางเองเนี่ยโศกเศร้าเสียใจนะคะ ร้องไห้คร่ำครวญหาแต่พระพระอภัยมณี แต่ว่านางก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าก่อนที่พระอภัยมณีจะเดินทางกลับไปยังเมืองเนี่ยได้บอกกับนางว่าได้ฝากนางไว้กับพระโยคีหรือพระฤาษีผู้มีวิชาอาคม เมื่อนางนึกได้อย่างนั้นก็น้อยเนื้อต่ำใจค่ะ เพราะตัวเนี่ยนางอยู่ตรงนี้คนเดียว ด้วยความเสียใจนางจึงสลบไป ฝ่ายพระฤาษีหรือพระโยคีเมื่อนั่งทางในได้ดังนั้นก็รู้ว่านางเงือกผู้น่าสงสารเนี่ยได้ร่ำเรียกขอความช่วยเหลือ จึงเหาะเหินเดินอากาศมาเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเจอกับนางเงือกจึงเป่ามนต์สะกดให้นางเงือกเนี่ยฟื้นขึ้นมา ด้วยความที่นางเงือกฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นพระโยคีดังนั้นจึงดีใจมากเลย แล้วเข้ามากราบพระโยคี ส่วนพระโยคีพระโยคีเนี่ยก็บอกกับนางไปว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะแตะเนื้อต้องตัวหรือช่วยให้นางทำคลอดให้นางได้ ดังนั้นนะคะ พระโยคีจึงนะคะเป่ามนต์สะกดไม่ให้ผีหรือพูดพูดผีปีศาจที่จะมารังควานนางเงือกเนี่ยนะคะ ให้หายไปและก็ได้เชิญอารักษ์หรือว่าเทวดาเนี่ยมาช่วยกันทำคลอดให้กับนาง เมื่อถึงเวลาคลอดนะคะ นางเงือกก็คลอดลูกออกมา ได้ให้กำเนิดกับพระกุมารเนี่ยรูปร่างหน้าตาน่ารักเลย แต่สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กคนนี้เมื่อคลอดออกมาสามารถลงน้ำและสามารถว่ายน้ำได้อย่างอัศจรรย์ใจก็คือสามารถว่ายน้ำได้ตั้งแต่แรกเกิด นางเงือกดีใจมากเลยค่ะ ที่คลอดลูกอย่างปลอดภัย และได้ให้ลูกชายเนี่ยนะคะ มานำตัวลูกชายไปให้พระโยคีตั้งชื่อให้ พระโยคีจึงตั้งชื่อให้ว่าสุดสาคร สุดสาครเมื่อเติบโตขึ้นได้ร่ำเรียนวิชากับพระโยคีด้วยความมานะและก็ความหมั่นขยันหมั่นเพียรเนี่ยด้วยความพยายาม กุมารเนี่ยอายุได้แค่สามปีจึงแอบหนีแม่และพระโยคีไปเล่นน้ำและได้เจอกับม้านิลมังกรสุดสาครและม้านิลมังกรเนี่ยได้ต่อสู้กันจนกระทั่งม้านิลมังกรเนี่ยยอมมาเป็นเพื่อนและเป็นพาหนะของสุดสาครในที่สุด เวลาผ่านไปหลายปี นะคะเวลาผ่านไปเก้าปีในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าพระโยคีเนี่ยได้เล่าความเป็นมาของสุดสาครให้กับตัวสุดสาครฟังว่าพระบิดาหรือพ่อของตนเองเนี่ยเป็นหน่อเนื้อกษัตริย์นะคำว่าหน่อเนื้อกษัตริย์ก็คือเป็นลูกของกษัตริย์ ที่พลัดบ้านพลัดเมืองมาแล้วตัวพระอภัยมณีเนี่ยก็เคยอาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารนี่แหละนะคะแต่ พอถึงเวลาแล้วพระอภัยมณีก็คือต้องกลับเดินทางไปยังเมืองของตนเอง นะคะจากนั้น พระโยคีจึงบอกกับสุดสาครว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่สุดสาครเนี่ยจะต้องออกเดินทางไปหาพ่อหรือไปหาพระบิดาเมื่อสุดสาครได้ฟังดังนั้นก็ รู้สึกโศกเศร้ายิ่งนักที่ตัวเองเนี่ยเกิดมาก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลยทำให้จิตใจเนี่ยร้อนรุ่มอยากจะออกเดินทางไปหาพ่อดังนั้นจึงกราบลาแม่และก็พระโยคีเนี่ยออกเดินทางไปตามหาพระอภัยมณีพร้อมกับม้านิลมังกรและไม้เท้าวิเศษ ต่อมาค่ะ สุดสาครออกเดินทางมาได้สิบวันสิบคืนก็มาเจอกับชีเปลือย นะคะด้วยความที่สุดสาครไม่เคยเจอใครเลยในเกาะแก้วพิสดารพอมาเจอกับชีเปลือยชีเปลือยก็หลอกกับสุดสาครว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักบุญนะสามารถพาสุดสาครเนี่ยไปหาพระบิดาได้ เมื่อสุดสาครเชื่อคำโกหกของชีเปลือยดังนั้นชีเปลือยก็เลยหลอกอุบายนะคะหลอกสุดสาครเนี่ยให้ไปที่เหวโดยที่บอกว่ามันเป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปหาพระอภัยมณีได้ จากนั้นชีเปลือยก็เลยผลัก สุดสาครเนี่ยตกลงไปยังหุบเหวและชิงเอาไม้เท้าวิเศษไปเป็นของตนเอง จากนั้นเมื่อสุดสาครตกลงไปยังหุบเหวที่ลึกมากแล้วพระโยคีที่อยู่เกาะแก้วพิสดารนั้นก็ระลึกได้ว่าสุดสาครเนี่ยกำลังจะมีอันตราย จึงขี่รุ้งหรือว่าเหาะมาช่วยสุดสาครและ สั่งสอนสุดสาครไว้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะโดยเฉพาะคนแปลกหน้าและให้สุดสาครเนี่ยเดินทางไปชิงเอาไม้เท้าวิเศษกลับคืนมา สำหรับเนื้อเรื่องนะคะในตอนที่นักเรียนเรียนเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้แต่ถ้านักเรียนอยากจะ ดูว่ามันมีเนื้อเรื่องต่ออีกไหมสามารถไปดูได้ใน YouTube นะคะสามารถดูได้ใน YouTube นะเมื่อนักเรียนเรียนจากคลิปที่คุณนุ้ยสอนไปแล้วเนี่ยให้นักเรียนดูนะลูกศึกษาให้เข้าใจและไปตอบคำถามในเล่มทักษะภาษาคือเล่มสีชมพูเนี่ยนะคะในหน้า สิบสอง ถึง สิบสี่ คือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คือตอบตามความเข้าใจของนักเรียนเลยหวังว่านักเรียนจะสามารถตอบคำถามได้และก็สนุกกับเนื้อเรื่องที่คุณนุ้ยสอนไปนะคะสำหรับวันนี้คุณนุ้ยไปแล้วนะสู้ๆนะคะเด็กๆในการทำแบบฝึกหัดนะคุณนุ้ยไปแล้วไปแล้วค่ะ